ช่วยออกให้ก่อนได้ไหมคะ ถ้าขายของเก่าได้จะเอาเงินมาคืนให้ วันนี้ช่อง PNY จะปลอมตัวเป็นเด็กเก็บของเก่า มาแกล้งบอกพี่ไรเดอร์ว่ามีเงินไม่พอจ่าย ช่วยออกให้ก่อนได้ไหม ใครใจดีออกให้ก่อน ช่อง PNY จะตอบแทนให้ 100 เท่า ไปดูกันเลย วันนี้เราจะมาทำคลิปทดสอบสังคมกันค่ะ เห็นแต่งตัวแบบนี้งงใช่ไหมคะ
What?
ก็ปกติก็ใส่แบบนี้ทุกวันอยู่แล้ว ก็คือแบบนี้ค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิปออกให้ก่อนได้ไหม โพนี่นะคะ จะแกล้งสั่งอาหารจากไรเดอร์ แล้วทำเป็นเงินไม่พอจ่าย ถ้าไรเดอร์คนไหนออกให้ก่อน เราจะตอบแทนให้100 เท่า
ตังค์พี่โอม
ใช่ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแผนกันดีกว่าค่ะ ก็คือเขาจะให้พี่โอมอ้าวหายไปไหน เข้ามาก่อน
โอเคครับผมคือแผนเป็นอย่างนี้ครับพี่โอมเนี่ยจะอยู่ในรถกับตากล้องครับผมโดยพี่โอมจะสั่งการว่าแบบให้พี่นี่ทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็แบบไปกวนไรเดอร์ยังไงอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ทดสอบเขาว่าเขาจะมีน้ำใจออกให้พี่โพนี่หรือเปล่านะครับโอ้โหถ้าเขามี่น้ำใจ5
ค่ะ ใช
บาทก็ได้500ถ้าออกให้100ก็ได้10,000
โอ้
ถ้าออกให้10,000ก็ได้ว่าเป็น10 ล้านเลยครับผม
โห งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มแผนกันกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ เท่าไหร่นะคะ
โอ้ยเขามี
56นะคะ
react คือน่าสงสารมาก
เออ คือว่าหนูมี51 บาทนะคะ
ได้ครับไม่เป็นไร
ได้ไหมคะ พี่ช่วยหนูออก5 บาทได้ไหมคะ
ได้ฮะได้ได้ได้
อุ๊ย พี่ใจดีจังเลยค่ะ
ไม่เป็นไรฮะ
ถามว่าได้จริงเหรอฮะ
เอาแค่นั้นก็
ได้จริงเหรอคะ
ได้ครับผม
เออ ขอบคุณมากนะคะ พี่ใจดีจังเลย งั้นเดี๋ยวพี่หนูแป๊บนึงได้ไหมคะ เดี๋ยวหนูขอเอาขวดไปขายแป๊บนึง แป๊บเดียวค่ะ พี่อยู่ตรงนี้รอนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ อ่ะพี่คะ พี่ช่วยหนู ซื้อขวดหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ได้อะ ไป
อุ้ย
โอเค
นี่ค่ะ
อ่ะ
นี่ค่ะหนูขายขวดได้แล้ว นี่ค่ะ หนูให้พี่หมดเลย
เอ้าทำไมให้เยอะจังอ่ะ
ไม่เยอะหรอกค่ะ ก็เมื่อกี้พี่ช่วยหนูออกตั้ง5 บาท นี่ค่ะหนูขายได้หนูให้พี่หมดเลย
จริงเหรอ
ตั้งใจจะมาช่วยพี่ไรเดอร์อะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่ใจดีมากๆเลย ซื้อไอติมหน่อยค่ะ
ครับ
แท่งไหนถูกสุดคะพี่
ถูกสุดมันจะมี10 บาทนะครับ
งั้นเอา10 บาทค่ะ
เอารสไหนครับ
เยลลี่ก็ได้ค่ะ เท่าไหร่นะคะ
10 บาทครับ
ลุงอ่องให้หนู5 บาทได้ไหมคะ
ครับ
จริงเหรอคะลุง
ครับเอาไม่อยากกิน
อุ้ย คุณลุงใจดีจังเลย
แล้วลุงขายได้มาเท่าไหร่ครับ
ก็
ช่วงนี้ขายดีไหมคะลุง
ได้บ้างครับเออก็ เห็นอยากกิน
ลุงให้หนูจริงๆใช่ไหมคะ
ครับ
อุ้ยลุงใจดีมากเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวรอหนูแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหนูขอเอาขวดไปขายแป๊บนึงเดี๋ยวหนูจะเอาเงินมาคืนคุณลุงนะคะ
ไม่ต้องครับ
อุ้ยคุณลุงแป๊บนึงค่ะรอหนูแป๊บนึง
เอาจ่ายแค่5 บาท
คุณลุงรออยู่ตรงนี้ก่อน พี่คะ
อะไรครับ
พี่ซื้อขวดไหมคะ
อ่ะ500
ค่ะ
ครับรถ
ลุงคะ หนูขายขวดได้500ค่ะ พอดีว่าพี่เขาใจดีมากเลย งั้นหนูให้ลุงหมดเลยนะคะ
โอ้
คุณลุงรับไว้เถอะค่ะ เมื่อกี้คุณลุงออกแทนหนูตั้ง5 บาท
ขอให้เจริญเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณค่ะ คุณลุง ขอบคุณมากนะคะ
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ข้าวไข่เจียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่
แป๊บนึงนะคะ
65
มี60 บาท
ได้ครับไม่
พี่ช่วยออกให้5 บาทได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับไม่เป็นไรครับ
ให้ชัวร์นะคะ
อ๋อจริงเหรอคะพี่
พี่ไม่เป็นไร
<laughs> พี่ใจดีจังเลยคะ
ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับ
แต่ว่านี่มันแค่60 บาทนะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมออกให้ก็ได้
งั้นเดี๋ยวพี่รอหนูแป๊บนึงได้ไหมคะ หนูขอเอาของขวดไปขายแป๊บนึงค่ะ
ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่
เอา 40 พอก็ได้ครับ40พอละ
พี่รอหนูแป๊บนึง
500นะ
โอ้ยพี่คะหนูขายขวดได้มาตั้ง500งั้นหนูให้พี่หมดเลย
โอ้ยเยอะไปครับพี่ไม่เป็นไรไม่เอาเยอะไป
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ500 บาท
โอ้ยมันเยอะไปครับไม่เป็นไร
<laughs> เอาไปเถอะค่ะ เมื่อกี้พี่ยังช่วยหนูออกตั้ง5 บาทเลย ขอบคุณมากนะคะ <laughs> นี่ค่ะ รับไปเถอะค่ะ
แกล้งผมป่ะเนี่ยอะไรครับ
<laughs> ไม่ได้แกล้งค่ะ <laughs> มาค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เอาจริงเหรอครับเนี่ย
ให้จริงค่ะ น้ำหมูกรอบใช่ไหมคะ เท่าไหร่นะคะ
หาตังค์ไม่เจอหาตังค์ไม่เจอพยายามก้มหาพื้น
พอดีเมื่อกี้ตังหาที่ไหนไม่รู้ค่ะ อะไรนะคะ ได้เหรอคะ ใช้เงินไม่ครบนะคะ อ่า งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงได้ไหมคะ เดี๋ยวหนูขอเอาขวดไปขายแป๊บนึงค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เดี๋ยวแป๊บเดียวค่ะ
เท่าไหร่
พอดีว่าหนูต้องจ่ายค่าข้าวค่ะ
โอเคอ่ะเอาวางไว้ตรงนั้นแหละ
เอาไปขายให้
อ่ะ
ใจดีหนูก็เลยเอาให้
กระโดดออกมา กระโดดมาแล้วก็โบกมือจ้าเอ๋
ค่ะ <laughs> เขาโบกมือให้เราด้วย
รอนานไหมครับ
เป็นมะพร้าวปั่น2 ลูกใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ด้วย
เป็นโอริโอด้วยนะ
เป็นโอริโอด้วยเหรอคะ
โอริโอแล้วก็มะพร้าวปั่นนะครับ
อันนี้เป็นซองหรือว่าเป็นแบบเป็นครีมคะ
เป็นครีมนะเห็นเขาทำอยู่นะ
อ๋อ เท่าไหร่นะคะ
66ครับ
66
เออเอาเหรียญมาก็ได้ครับ ชอบอยู่แล้วเหรียญ
โอเค 60
มะพร้าวน้ำหอมหรือว่าเป็นมะพร้าวธรรมดาคะ
เป็นมะพร้าวน้ำหอมหรือว่าเป็นมะพร้าวธรรมดาคะ
ไอ้นี่ไม่แน่ใจแต่รู้ว่าเขาปั่นไอ้นี่เป็นมะพร้าวเห็นเขา ควานเป็นลูกๆใส่
ตังหนูหล่นไปไหนไม่รู้ค่ะ
ขาดไปเท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้ ตอนนี้มี 61 บาท ขาด
นึกว่าขาดไปสักบาท2 บาทโอเคอยู่แหละ
ไป5 บาท พี่ออกให้หนูก่อนได้ไหมคะ
ได้
อะไรนะคะ
ได้ได้
ได้เหรอคะ ได้จริงเหรอคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ พี่ให้พี่ให้อ่าพี่ให้น้ำใจไม่เป็นไรนิดหน่อย
งั้นพี่รอหนูแป๊บนึงได้ไหมคะ
ได้อ่า
งั้นเดี๋ยวหนูขอเอาขวดไปขายแป๊บนึงเมื่อกี้หนูเก็บมารอแป๊บเดียวเดี๋ยวหนูเอาไปขายตรงข้างหน้านี้เองค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะ เออพี่คะ
ครับ
พี่ช่วยหนูซื้อขวดหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ พี่คะ เมื่อกี้หนูขายขวดให้พี่เขาเขาให้หนูมาตั้ง500 บาทเลยค่ะ
โอ้โหว่าไปเรื่อย
งั้นหนูให้พี่หมดเลยนะคะ
ไม่เอาไม่เอา
พี่ช่วยหนูออกตั้ง5 บาท
มันไม่ดีนะครับ
ให้จริงๆไม่เป็นไรค่ะ ก็หนูขายขวดให้พี่เขาพี่เขาก็ให้เงินหนู
แล้วน้องจะเอาตังค์ไหนใช้
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะพี่เดี๋ยวหนูก็ไปหาขวดแล้วก็ไปขายต่อได้ค่ะ
เอางี้เรามาแบ่งกันคนละครึ่งดีกว่า น้องไปสามพี่เอาไปสอง
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะพี่ให้พี่หมดเลยดีกว่า พอดีว่าแม่หนูสอนมาว่า ถ้าหาเงินได้ก็ต้องใช้เงินให้คุ้มอะค่ะ
อ๋อตามใจตามใจ
ก็ให้พี่หมดเลยนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณ
ค่ะ ทำไมถึงช่วยหนูออก5 บาทคะ
ไม่รู้ดิครับก็คนเราถ้ามันมีเท่านี้ก็ช่วยกันคิดนิดนิดนิดหน่อยๆครับไม่มีปัญหา
มีแค่5 บาทแค่อยากกินก็ ลุงก็ต้องให้เป็นน้ำใจ
ดีใจครับดีใจไม่เขาก็ไม่เอา
โอ้พี่ช่วยทุกคนมาตลอดอยู่แล้ว
ครับ
โอ้โห นี่ครับผมสังคมเราต้องการแบบนี้ คนแบบนี้เยอะ
รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ทำไมคะพี่
มันเหมือนมันเอาเปรียบกันไม่หมายถึงว่าพี่เอาเปรียบน้อง
ก็อยากตอบแทนพี่บ้างไงคะ
คลิปนี้ถือว่าทดสอบมา 5 คนนะครับหรือว่าเป็นเจอคนไทยที่ใจดี
ใจดีมากๆ ก็คือคนไทยเราก็ยังแบบช่วยเหลือกันมีน้ำใจต่อกัน
คลิปนี้นะครับตั้งใจทำขึ้นมาเพื่ออยากให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยยิ่งให้เนี่ยเราก็จะยิ่งได้ สังเกตไหมครับว่าแบบให้ไป 5 บาทได้คืนมา 500 ผมก็เลยอยากให้แบบว่าสังคมไทยเป็นแบบนี้ ช่วยเหลือคนที่แบบว่าไม่มีแล้วก็แบบแบ่งปันกันคอยช่วยเหลือกันตลอดนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับมีทั้งทีมงานนะครับมีนี่ครับผม
กดไลค์ ด้วย น้องหมา
นะครับผม
ไปแล้ว บ๊ายบาย